พว. Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.2 การงานอาชีพ
บทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัว บ้านเป็นสถานที่พักอาศัยที่มีสมาชิกในบ้านอาศัยอยู่ เพื่อพักผ่อน นอนหลับ และทำกิจกรรมต่างๆ ในบ้านแต่ละบ้านอาจมีจำนวนสมาชิกแตกต่างกัน ครอบครัวใหญ่จะมีสมาชิกหลายคน เช่น ปู่ ย่า พ่อ แม่ น้า พี่ น้อง ตัวเรา เป็นต้นนะครับ ส่วนครอบครัวเล็กจะมีสมาชิกน้อยกว่า เช่น พ่อ แม่ พี่ น้อง ตัวเรา เป็นต้นนะครับ ในบ้านที่เพื่อนๆอาศัยอยู่มีสมาชิกกี่คน และมีใครบ้างครับ สมาชิกในบ้านแต่ละคนมีบทบาทและหน้าที่แตกต่างกัน ดังตัวอย่างต่อไปนี้นะครับ บทบาทหน้าที่ของพ่อ อบรมสั่งสอนและเลี้ยงดูบุตร ทำงานหารายได้มาใช้จ่ายในครอบครัว ซ่อมแซมสิ่งของเครื่องใช้ในบ้าน ทำสวน ตัดหญ้า รดน้ำต้นไม้ บทบาทหน้าที่ของแม่ อบรมสั่งสอนและเลี้ยงดูบุตร ทำงานหารายได้มาใช้จ่ายในครอบครัว ประกอบอาหาร ซ่อมแซมเสื้อผ้า บทบาทหน้าที่ของพี่ ตั้งใจเรียน เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่และครู ซักเสื้อผ้า รีดผ้า ถูบ้าน เทขยะ เช็ดกระจก กรอกน้ำใส่ขวด จัดโต๊ะอาหาร บทบาทหน้าที่ของตัวเรา ตั้งใจเรียน เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่และครู ช่วยเหลือตนเองในการอาบน้ำแต่งตัว จัดเก็บของเล่น จัดเก็บอุปกรณ์การเรียนและของใช้ส่วนตัว กวาดบ้าน ล้างจาน